ดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งคลิปค่ะ
ค่ะ
สั้นๆ เพราะว่าเรามีเวลาเท่านี้ ซึ่งเป็นคลิปจากช่อง
Idol Station
Idol Station นะคะ ซึ่งเป็นคลิปของ
ชื่อคลิป หลิงออม
ชายหลิงออมกับ Moment Finver Special Campaign Nice to Meet หลิงออมนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ไปชมด้วยกันนะคะ
ไปด้วยกันเลยค่ะ
ว่ามัน special แค่ไหน
ถูกต้องค่ะ
ฉันกรีดร้องใน Twitter ไปหลายคลิปอยู่
Twitter ใน X เออ
ใน X เดี๋ยวยังเรียก Twitter อยู่เลยอะไปค่ะ ขอบคุณช่อง Idol Station ด้วยนะคะ
พรบห้ามโป๊
<laughs> ใช่
ก่อนหน้านี้พรบห้ามเด้ง
เออ โห น้องออมแบบเซ็กซี่มากเลยเนาะ
<laughs>
<laughs>
ใส่กางเกงยีนให้ได้ไหมคะ
เฮ้ย อ๋อ นี่ไง เขาใช้ติดกระดุมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่เขาก็โป๊นะคะ <laughs> น้องออม
จริงค่ะ
อ่ะ
จัดไปค่ะ
เนี่ยแล้วเราก็ฟินนะ <laughs> ฟินจริงตามชื่อคลิป
คุณดูไปกี่รอบแล้ว
อันนี้เรายังไม่ได้ดูเลยของคลิปในเนี้ย
อืม
เราดูเป็นแบบตัดมา
สไตล์ปีใหม่
สไตล์ปีใหม่บอกรักที่ไม่มีถูกไหมใช่เพราะสุขภาพดีเนี่ยคนเรารักนะ
โอ้รักนะ take care นะแต่10 คำ เมื่อกี้หนึ่ง
10 ประโยค
เมื่อกี้หนึ่ง10 ประโยค
10ประโยคเลยเหรอ
โอ้โห
เมื่อกี้หนึ่งเนี่ยมั่นใจก็เลยว่าเออทีนี้เหลืออีกเก้าเตรียมตัว
โห
เยอะมาก
เยอะไปอีก
นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยล่ะ
ใช่น่ารักครับเพียงพอด้วยล่ะ
ฉันจะบอกรักเจเจฉันจะนอนกี่โมงก็เรื่องของ
<laughs>
ขอให้กินเยอะๆได้แล้วก็ไม่อ้วน
เออ อะ
ชอบเลยแล้วก็คิดไม่ออก
โยนไปให้ฝั่งตรงข้ามก่อนได้ถ่วงเวลา
น้อง
<laughs>
คำว่าน้องอะเนาะ
แค่นี้ก็เหยินแล้วนะ
เหยินนะน้อง
พวกเราก็เหยินกันแล้วนะ
น้องน่ารัก
น้อง
<laughs>
ไม่กู
พี่น้องออมต้องตอบเยอะพี่หลิงแน่นอน
เออ
ถือว่า บอกกันน้องออม
เอ้าเดี๋ยว ไม่ใช่แหละ
มีออมหลายคนนะคะข้างล่างอ่ะ
มากนะ สี่แล้ว สามใช่ไหม
เฮ้ย
น้องออมขอให้ไม่ป่วยนะ ขอให้ปีนี้แข็งแรงไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล ถ้าเหนื่อยก็บอกเจได้
อืม
ครับ
เจจะ ทำให้หายเหนื่อย
<laughs>
การ support นะ support ตลอดได้นะ สิ่งแล้วของเรา
แล้วหรอ ยัง เหลือ 20
อ้าว โอ้ย
มันเพิ่มขึ้นนะ
อะไรบอกได้เสมอนะ
เออ
แล้วก็
ชอบเห็นเขารักกันนะเนาะ
เป็น safe zone ของเราอีกสองคนเลยนะ
อืมจริง
แล้วก็ ขอให้ทำอะไรทุกอย่างราบรื่นอยากให้ได้หลับเต็มอิ่มทุกวันไม่ฝัน ไม่ฝันด้วยหรอการที่ฝันแปลว่าหลับไม่สนิท
อืม
ถูกต้องค่ะ
หรอใช่ เขาฝันถึงออมนะ ฮะเขาฝันถึงออมแล้วฝันถึงมาเลยว่ะ
นะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ ขอให้
ฝันถึงออมได้คนเดียวค่ะ
มีแต่โชคดี ในชีวิตทำอะไรก็แบบเลิศไปหมดเลยเหมือนงานอวยพร
เออ อบตด้วยนะ
สาธุ
อยู่
เออไปเดี๋ยวร้องไห้เองให้
โอเค
มีอะไรพูดอีกไหมคะ
นี่แหละเธอรู้อยู่แล้วว่าฉันรักเธอ
เฮ้ย
อ้าว ผิดกฎนะคะเนี่ย
เขาห้ามบอกหลักนะคะ
นี่น้องน้องออมช่วยป้าน
<laughs>
เฮ้ย
ข้าวเยอะๆกินข้าวเยอะๆแล้วก็ 开开心心开开心心ก็คือ ขอ happy ทุกวันขอให้มีความสุขไม่เจออะไรที่ไม่ดีอะไร
อืม
อืมหือ
เงี้ย
ต้องแปลเนาะเรานิ่งเลยอะ
อืม
ก็หวังว่าน้อง จะไม่จะดีแค่
เอ้า
โอเคแค่หรอ จริงเหรอแม่บอกว่าจริงเหรอ
ฮะแม่ถามว่าจริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงเลย
กอดละกันแทนสามได้ไหม
นั่น
กอด
โอ้ย
แต่อันนี้ก็
อันนี้เรียกว่ากาด
โอเคก็ได้สาม โอเคไหมคะ โอเคนะ โอเคขอบคุณน้องๆนะคะ
อุ้ย
กี่ครั้งคะ
สามค่ะ
ต่อกันเลยใช่ไหมคะ
อะไรเนี่ย
ก็ได้ค่ะทีละรอบ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอออันนี้มันยังไม่ได้ดู
สองสาม
อ๋อแบบว่าเหมือนให้หันไปทางที่
อ่า
นี่ แต่ว่าถ้าให้หันไปทางเดียวกัน
ผิด
หนึ่งสองสาม หนึ่งต่อหนึ่งตอนนี้หนึ่งสองสาม
<laughs>
รู้ใจแล้ว หนึ่งต่อหนึ่งรู้ใจกัน
เอาหนึ่งเหรอ1-1แล้ว
รอบนี้รอบตัดสินบอกเลยว่าเราจะกินไม่ได้โกงนะคะ
เออ
ไม่ได้มีการ
แอป
ส่งสิค่ะเมื่อกี้เราเห็น
หนึ่ง สอง
ออมสองแล้วนะออม2 คะแนนแล้วนะ
ใช่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เออ
คุณหลิงก็รู้ใจ สองสาม
โอ้ย
หันเลยหัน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 ทางนี้หันทางนี้
เรารู้ใจแหละ
<laughs>
โอ้ย
ให้คะแนนไปค่ะเอาสองเท่า
ของเขาเหรอ
ให้ไปเลยให้เอง
ว่างั้นไปอีก
หนึ่งสอง
วิเขาให้เล่นหลายเกมนะ
อืม
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
แค่นี้ก็น่ารักแล้วอ่ะ
<laughs>
เอาละค่ะเดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม
เอออ่ะตายหรือยังคะ
โอ
เขาห้ล่อเท่เนาะลุคเนี่ยเขาหล่อเท่
เออ อะเออจริงเท่มากเลยอะ
เลยอ่ะ
เขาสวยหล่อเท่อะค่ะ
เขาครบหมดเลยนะ <laughs> เริ่มติดน้องออมแล้วนะ
อืมได้ครับ
แล้วอันนี้ไม่ใช่เสียงสองเสียงหนึ่งค่ะ
<laughs>
เสียงหนึ่งจริง
มีกี่เสียงคะเนี่ย
ผมเป็นคนแพ้เองครับ ผมเป็นคนแพ้เองครับผมเป็นคนแพ้เองเหรอครับ
น่ารักเนาะ
อืม
อีกทีนึงค่ะอีกทีนึงค่ะ พี่หลิงครับโอเคครับช่วยผมด้วย
<laughs>
ทำแบบนี้อยากพูดอะไรสักอย่าง
ลิ้นเป็นอะไรเมื่อกี้
คุณได้ยินเสียงกรีดไหม
กรีดนี่คือพิธีกรกรีดถูกไหม
สามนี้ สามหน่อย
<laughs> มีการนับเฮ้ยละ
โอ้เขาแย่กันแล้วเสียใจแย่เลย
โอ้ย
ชีเสิร์ฟ
ชีเซอร์อีกแล้วนะ
เสิร์ฟสุด
อ่ะดีนะ
ๆยังค่ะยังไม่หมด แว่นคู่ปะคะ
อุ้ยคุณมันต้องใช้แล้วแหละ คุณมีเสียงเพลงด้วย
เราตาดีปะล่ะ
ดีว่ะคุณตาดีจริงๆ <laughs> ก็ขายกันอยู่
จะมองว่าผมคลั่งรัก ไม่เป็นไร
อ่ะ ก็น่ารักจริง
เหยินมากเลยนะคุณ
เอ๊ะคุณจะว่าฉันทำไม คุณเราขอโทษที่เราออกอาการเยอะ อ่ะ มีคลิปแถม
ฉันชอบ
อ๋อที่เขาวันนั้นน่ะนะ
เสื้อ
เออฮามากเลยอันเนี้ย โอ้ยหา น่ารักนะ เย
จบแล้วเย
่จบแล้ว
้
เหยินจริงๆบอกเลยว่าฉันเหยินมาก
คุณเหยินมากคุณเหยินมาก
ก็คือ
แต่ลุคคือแบบอ๋อหล่อเท่หล่อเท่สวยหล่อเท่สวยหล่อเท่ค่ะ
สุดหล่อมากอ่ะเออพี่หลิงหล่อมากเลยลุงเนี่ย น้องออมก็คือเซ็กซี่มากชุดเธออ่ะ
กางเกงค่ะเพิ่มสายด่วน
แล้วน้องแบบ <laughs> เออน้องตัวเล็กมากเลยเนาะ
ตัวเล็กเล็กเนาะ
เออ
ทั้งสองคนเลย
จริง ใช่ค่ะ
เทียบกับเราคือแบบโอ้โห
อืมอย่าไปเทียบกับเขาเลย
ไม่อยากยืนใกล้
<laughs> อย่าไปเทียบกับเขาเลย
มันต้องมีสักวันแหละอะที่เราจะผอมกับเขาอะ ไม่วันนี้ก็วันหน้า
<laughs> วันนี้วันหน้าเออ
เอออะ
<laughs>
ไม่รู้จะคุยอะไรเลยเนี่ย <laughs> ตะลึงตกตะลึงอยู่ค่ะ
ตกตะลึงว่างั้นอะ อะไรต่อดีคะ
ก็ฝากผลงานสักหน่อยไหมคะเราช่วงนี้มันยังไงกันล่ะ
ฮะ
ช่วงนี้เราจะมีไหมคะเราจะทำคลิปไหมคะ500 follower ตอนนี้มันจะเกินแล้วนะคะเนี่ย
อ๋อ follower เออว่าจริงด้วยว่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ว่างเนาะก็เดี๋ยวรอกันก่อนนะคะ
ได้ เราก็รอ1,000 follower สิ
เออ
อันใน TikTok หรือว่าใน YouTube ดีคะ
ใน TikTok ก่อนเพราะว่า TikTok คนติดตามเราเยอะมากกว่าเนาะ
อ๋อ
แต่ทุกคนไม่ต้องกังวลใจนะคะใครที่ติดตาม TikTok เราอยู่สามารถไปติดตาม YouTube เราได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้คอมเมนต์ด้านล่างค่ะ
ใช่ค่ะ เราจะมีคลิปพิเศษให้เขาใช่ไหม
ฝาก ใช่
ได้จ้า
แต่ขอไปคิดก่อนนะคะ
ค่ะ
ใครอยากดูเราทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้
<laughs> เขาอยากดูเราปะวะเอาไม่ใช่
แต่เขาอยากดูเราหรือเปล่า
เฮ้ยหาไปอีกเขาต้องอยากดูบ้างแหละ
อยากดู
คิดบวกอีกแล้ว
หรือไม่อยากดูก็แล้วแต่ค่ะแต่เราจะลง
<laughs> ต่างกันอะ เฮ้ยหาไปอีก
เราจะลงค่ะ
ค่ะเพราะว่าเราจะขอบคุณพวกคุณค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณที่อยู่เป็นแรง support ให้เรา
ใช่ค่ะ
ในวันที่เราแบบต้องการกำลังใจ
ใช่ในวันที่เราดิ่งดาวแล้วเรามาทำคลิปแล้วมีคนดูเราก็ดีใจ
ในการ ดิ่งดาวดิ่งดาวค่ะใช่ ไปค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะวันนี้
ทำไมวันนี้เราสตันจังวะ
เราแบบเหม่อๆนิดนึงอ่ะยังแฮงเครื่อง
ใช่มันคือวันจันทร์ไง
มันยังแฮงใช่
เราก็เลยแบบเม่อๆนิดนึงวันจันทร์
เห็นใจเราเนาะ
<laughs> โอเค
อ่ะ ปิดคลิปแหละ
ปิดคลิปค่ะ
ก็อินเดอร์นะคะอินเดอร์อินเดอร์อินเดอร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกด repost รีได้ทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
ก็คอมเมนต์กันได้นะคะหลิงออมฟินเบคหลิงออมฟินเบคหรือคู่อื่นก็คอมเมนต์ได้ค่ะ
<coughs> ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม หวังว่าจะได้พบกันใหม่เร็วๆนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย